สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ หายใจให้ใจสบาย พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะได้เรียนรู้วิธีดูแลใจ และจัดการกับความเครียดอย่างอ่อนโยน ในตอนนี้ดิฉันจะขอพาคุณไปรู้จักกับการหายใจเพื่อคลายความวิตกกังวล หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Breathing Techniques for Anxiety บางครั้งแค่การหายใจอย่างมีสติ ก็สามารถช่วยให้ใจเรากลับมาสงบ และรับมือกับสถานการณ์ตึงเครียดได้ดีขึ้นค่ะ ในการหายใจ เมื่อเราหายใจลึกและช้าลง ร่างกายจะลดการหลั่งของฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความเครียด ทำให้ทั้งร่างกายและจิตใจรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ ในวันนี้ดิฉันขอแนะนำเทคนิคหนึ่งที่เรียกว่า การหายใจแบบ 4 7 8 หรือ 4 7 8 breathing คุณสามารถทำตามไปพร้อมกันได้นะคะ เริ่มต้น วางลิ้นไว้ที่เพดานปาก ด้านหลังฟันหน้า หายใจออกทางปากให้หมด โดยทำเสียงเบาๆ คล้าย ฟู่ หายใจเข้าทางจมูก พร้อมนับในใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลั้นหายใจไว้นับต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทำซ้ำแบบนี้ทั้งหมด 4 รอบค่ะ เทคนิคนี้เรียบง่ายแต่ได้ผลจริง ช่วยให้ระบบประสาทผ่อนคลาย ลดความดันโลหิต และทำให้คุณรู้สึกสงบลงอย่างเป็นธรรมชาติ ประโยชน์ของการฝึกหายใจยังมีอีกมาก ไม่ว่าจะเป็นการลดความเครียดและความวิตกกังวล การช่วยให้ร่างกายและจิตใจได้พัก การส่งเสริมการนอนหลับให้ดีขึ้น หรือแม้แต่การเพิ่มสมาธิและสติในชีวิตประจำวัน แต่อย่างไรก็ตาม หากคุณรู้สึกวิตกกังวลอย่างต่อเนื่อง หรือเทคนิคนี้ยังไม่ช่วยให้ดีขึ้น ขอแนะนำให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต เพื่อรับการดูแลอย่างเหมาะสมค่ะ ขอบคุณที่รับฟังหายใจให้ใจสบายในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า อย่าลืมว่าบางครั้งแค่หายใจให้ถูกวิธี ใจก็สงบได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ